เมถุนค่ะ
โอ้โห นี่
<laughs> มาเลย
เมถุนเนี่ยเป็นราศีที่ติดอันดับคนที่มีโชคมากที่สุดในสิบสองราศีคืออะไรที่เป็นเรื่องโชคเรื่องการเสี่ยงทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ย
อ่า
หน้าผมจะลอยมา
เอาดีๆนะเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั่น
อ่า
โดนกินตลอด
ใช่ขอบคุณค่ะ
อ่า
อืม
ทั้งโชคลาภทั้งการเงินเนี่ยโอ้โห จัดเต็มเลยเป็นราศีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย
อืม
ไอ้ยา
อ่า เรื่องงานก็มีคนสนับสนุนนะครับการงานเนี่ยมีคนสนับสนุนมีคนช่วยเหลือเงินทองมั่งคั่งร่ำรวยอ่า
อืม ไอ้ยา
นะครับ
อะไรก็ดีไปหมด
ความรักผมจะบอกว่า
อืม สี่ดาว
คุณจะมากันแบบเป็นฝูงเลยนะ
จ้ะ
แมลงวันตอมขี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝูงบินฝูงบินอ่า
บิน แมลงวันมาตอมขี้หนึ่ง
โอ้
นะครับ
ก้อน
ย
เป็นราศีที่มีคู่เข้ามาแล้วก็ คู่ก็จะนำโชคมาให้ด้วย
อืม
ปีหน้า
คือจะหยิบลอตเตอรี่ให้เราถูก
คุณเตรียม คิว อาร์โค้ดไปได้เลย
เพื่อ
เดี๋ยวให้เขาสแกนเนี่ย
สแกน
เออ ไม่ใช่พร้อมเปย์นะพร้อมรับแล้วอ่า
แปลว่าปีหน้าชาวราศีเมถุนปังมาก
โอ้โหแบบทั้งคือมันได้ทั้งเรื่องงานแล้วก็
อืม
ความรัก
เรื่องเงินเรื่องโชคเรื่อง หลายๆเรื่องเข้ามาเป็นปีที่ดีของเรานะครับเลขที่ที่แนะนำเนี่ยที่จะเป็นเลขพวกนี้เพราะว่าเลขสี่ก็เป็นเลขประจำราศีเมถุนนะครับเป็นเลขแห่งการสื่อสาร
อ่ะ อ๋อแพทชอบใช้เลขสี่
นะครับเลขสี่นะครับก็คู่กันอย่างที่บอกจะสองสี่สี่สองอย่างนี้ก็ได้นะครับหมายถึงเรื่องการเจรจาที่ดีเรื่องความรักได้ด้วยหนึ่งสี่สี่หนึ่งก็จะเหมาะกับพวกพิธีกร พวกอาชีพที่ต้องพูด present อ่าพวกบรรยายอะไรแบบนี้
อ่านบุญปากมันก็ตรงอยู่นะ
อ่า
ราศีมีนครับนี่
นี่
ผู้ที่เกิดราศีมีน
การเงินห้าดาวเห็นไหมทีมงานทีมงานต้องดูไว้นะโบนัสก็ห้าดาวนะ
ไอ้นี่
เดี๋ยว
เอ๊ะ
เดี๋ยวให้ดาวโบนัสด้วยปีนี้
เอ่อ
ไกลได้นะ
มีน
ข้ามข้ามไปบ้างก็ได้นะครับ
โบโบนัสสองดาวไปได้เลยโบนัสห้าดาว
มีนกับเมถุนเหมือนกันเลยค่ะ
ใกล้เคียงกันเลยนะเหมือนเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
เพราะว่า คือมีนเนี่ยก็เป็นราศีที่ในปีหกห้าเราก็ให้เขาดีมากอยู่แล้วหกหกก็ไม่ได้ด้อยลงนะครับหกหกเนี่ยที่ไปเด่นก็คือเรื่องการเงินเพราะว่าดวงดาวประจำตัวเนี่ยไปอยู่กับเรื่องการเงินนะครับส่วนเรื่องอื่นๆก็อยู่ในระดับสี่ดาวทั้งนั้นนะครับราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่ดวงการเงินคล่องตัวเปิดโชครับทรัพย์เตรียมพบความสำเร็จ
ไอ้ยะ
นะครับใครราศีมีนเนี่ย่
นี
เตรียมได้เลยนะความสำเร็จสิ่งดีๆเนี่ยรออยู่นะครับเลขราศีมีนจะเห็นว่ามีเลขแปดเป็นองค์ประกอบเพราะว่า
อืม
เลขแปดเนี่ยจะเป็นเลขที่มีอิทธิพลกับราศีมีนในช่วงครึ่งปีหลังด้วย นะครับเป็นเลขที่เกี่ยวกับพระราหู
อืม
นะครับเลขแปดเนี่ยอยู่คู่กับเลขสามเนี่ยก็จะหมายถึงเรื่องการลงทุนนะครับหรือราศีมีนที่มุ่งไปเรื่องของต่างประเทศออนไลน์อะไรแบบนี้ก็ต้องเป็นแปดบวกเก้าคือเป็นแปดเก้า
แปด
อื
อ่าก็
เก้า
ม
ดีเป็นราศีที่เรียกว่ายังติดอันดับดวงดีอย่างต่อเนื่อง
ราศีเมษ
ราศีเมษอ่ะเป็นสถานที่ที่มีทั้งเทวีและราชาเนี่ย
หู
มาอยู่ด้วยกัน
ดีกว่าธนูอีก
ดีกว่าธนูเพราะเขาเป็นเจ้าภาพหลักเป็นปีแห่งการพลิกฟื้นของชีวิตเลยนะครับนั้นเราถึงเห็นว่าเมษเนี่ย ทั้งงานและเงินเนี่ยมันสองอย่างนี้ก็ ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะ
มันท็อปแล้วอ่ะ
ดังนั้นเนี่ยราศีเมษนะครับคุณเป็นราศีที่ดวงปังที่สุดในรอบสิบสองปีนะครับชะตาพลิกฟื้นการเงินสดใส
เลขมงคลฮะ
เลขมงคล
สิบห้าทับห้าสิบหก
มันมีเลขที่ซ้ำกันตัวหนึ่งคือเลขห้า
ห้า
ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเลขห้าดังนั้นเลยอยากให้ราศีเมษเนี่ยมีเลขห้าอยู่ใกล้ตัว ทีนี้เลขห้าเนี่ยโดดๆเดี่ยวก็ใช้ยาก ก็เลยหาคู่มาประกบ หนึ่ง ห้าหมายถึงเรื่องของความช่วยเหลือที่ดี มิตรสหายความช่วยเหลือห้า หกก็จะหมายถึงเรื่องของความช่วยเหลือด้วยเรื่องความรักด้วยเรื่องการเงินด้วย
อ่า
อ่าก็ขึ้นอยู่กับว่าใครถูกโฉลกเลขไหนก็สามารถนำไปเลือกใช้ได้หรือบางคนเอาไปใช้คู่กันเลยเป็นหนึ่งห้าห้าหกอย่างนั้นเลยก็ได้ยิ่งตรงดวงยิ่งมงคลนะครับค้นหาเลขที่ใช่ด้วย
อืม
ดี แท็ก เบอร์มงคลเฉพาะคุณครับเบอร์ที่คำนวณจากวันเกิดของคุณแท้ๆนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยนะครับมีวันเกิดที่ไม่เหมือนกันพื้นดวงก็แตกต่างกันครับดังนั้นเนี่ยเราต้องเลือกเบอร์นะครับที่ต่างกันเพื่อให้เหมาะสมกับแต่ละคนครับพร้อมศาสตร์เสริมสิริมงคลทุกระดับเลยครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนถึงพรีเมียมเลยครับสามารถเข้าไปเช็คเบอร์มงคลด้วยตัวเองนะครับหรือจะไปจองคิว ดี แท็ก ทีมมงคลนะครับทีมนักพยากรณ์สามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แท็ก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือเดินเข้าไปที่ ดี แท็ก Shop ทุกสาขาได้เลยครับ